ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆ ทีเด็ดแม่นๆ แบบโคตรเซียนเรียกพ่อ อาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เฮียช้างจะพาไปพบคู่ระหว่างเอลเช่พบเรอัลมาดริดในศึกสเปนโกปาเดเรีย ในเวลาตี 1เอลเช่ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด โดยเอลเช่นั้นยังเล่นกันด้วยความไม่มั่นใจครับทำให้4เกมหลังสุดของพวกเขายังไม่ชนะใครเลย ฝั่งเรอัลมาดริดยังคงทำผลงานได้ดีมีมาตรฐานมากกว่า ดูแล้วเกมนี้ เชื่อว่าเรอัลมาดริดเล่นแบบดุดันแน่นอน เฮียช้างหล่อมากฟันธง เรอัลมาดริด มีเฮแน่นอน จัดไป
ก่อนจากกันวันนี้เฮียช้างหล่อมากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ